ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอครับ เลือกพิธาจะได้อะไร แบบนี้ก็มีด้วย นับเป็นเรื่องแปลก แทบไม่เคยพบเจอมวลชนยื่นข้อเรียกร้องให้พรรคการเมืองในประเด็นที่กระโดดเขย่งจนไม่น่าจะเป็นการเรียกร้องในคราวเดียวกันได้ แต่ก็เป็นไปแล้ว วันเสาร์ที่ผ่านมา ตรงกับวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน ในแง่ประวัติศาสตร์ทางการเมืองแล้ว มีเรื่องให้เล่าขานกันมากมาย หลักๆแล้วคือการเปลี่ยนแปลงการปกครอง มีกิจกรรมหนึ่งน่าสนใจ กลุ่ม ยี่สิบสี่ มิถุนาประชาธิปไตย ทำหนังสือถึงพิธาลิ้มเจริญรัตน์ มีข้อเรียกร้อง ห้า ข้อประกอบด้วย หนึ่ง ประกาศให้วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนของทุกปีเป็นวันชาติไทย ที่มีการเฉลิมฉลองสิทธิเสรีภาพและประชาธิปไตย ตรวจสอบการทำลายหมุดคณะราษฎรและอนุสาวรีย์พิทักษ์รัฐธรรมนูญ เพื่อนำคืนหรือสร้างขึ้นมาใหม่ ตามคุณค่าความหมายแห่งสัญลักษณ์ประชาธิปไตยที่ถูกทำลาย สอง ขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำวันละ สี่ร้อยห้าสิบ บาท และการส่งเสริมเสรีภาพ การรวมกลุ่มสหภาพแรงงานเป็นวาระเร่งด่วน ทำทันทีตามที่ได้หาเสียงไว้ สาม เพิ่มเงินเบี้ยผู้สูงอายุจากเดือนละ หกร้อย บาท เป็น สามพัน บาท สี่ ลดราคาพลังงานด้านน้ำมันรถยนต์ ลดราคาไฟฟ้า และการเดินทางโดยสาธารณะทุกประเภท ห้า แก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับโดยให้ประชาชนมีส่วนร่วมให้แล้วเสร็จภายใน หก เดือน ในวาระวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน การเรียกร้องค่าแรงขั้นต่ำ เบี้ยผู้สูงอายุ ลดราคาน้ำมัน ลดค่าไฟฟ้า มันดูเขย่งไปหน่อย แต่ไม่ผิดอะไร แต่ก็เพียงตั้งข้อสังเกตเล็กๆว่า ประชาชนกำลังเดือดร้อนเรื่องอะไรกันแน่ และควรโฟกัสในเรื่องอะไร แม้มวลชนกลุ่มนี้มาในชื่อ ยี่สิบสี่ มิถุนาประชาธิปไตย แต่เมื่อดูความต้องการในข้อเรียกร้องแล้ว สภาพเศรษฐกิจดูจะเป็นที่ต้องการกว่า ว่ากันตามจริง ข้อเรียกร้องในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน น่าจะเป็นการประกาศให้วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน เป็นวันชาติ กับการแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับมากกว่า การทวงค่าจ้างขั้นต่ำ เบี้ยผู้สูงอายุ ลดราคาพลังงาน ควรจะเรียกร้องเอาตอนพิธาเป็นนายกแล้วไม่ใช่หรือ ก็แสดงว่ากลุ่ม ยี่สิบสี่ มิถุนาประชาธิปไตย ให้น้ำหนักไปเรื่องปากท้องมากกว่าจะเปลี่ยนวันชาติ กลับกัน พรรคก้าวไกลใช้วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน เพื่อจุดเชื้อเปลี่ยนประเทศไทยไม่เหมือนเดิม ช่อพันนิกาวานิชโพสต์ในโซเชียลหรา จัดงานฉลองวันชาติที่ตึกอนาคตใหม่ มีทั้งนิทรรศการ วงคุย และเครื่องดื่มสุดพิเศษเพื่อระลึกถึงคุณูปการของคณะราษฎร คนเยอะคึกคัก บทสนทนารุ่มรวย สนุกสนาน ได้กลิ่นความเจริญและประชาธิปไตย ประเทศนี้ประชาชนพยายามพลิกแผ่นดินมา เก้าสิบเอ็ด ปี ตอนนี้มีหวังว่าจะสำเร็จในเร็ววัน เห็นอะไรในโพสต์นี้ครับ ประเด็นแรกระบุว่า ยี่สิบสี่ มิถุนายนเป็นวันชาติ ประเด็นหลังประชาชนพลิกแผ่นดินมา เก้าสิบเอ็ด ปี วันชาติเดิมก่อน สองสี่เจ็ดห้า ก็เคยมีการจัดเฉลิมฉลองในวันพระบรมราชสมภพของพระมหากษัตริย์ แม้จะไม่เป็นทางการ แต่เป็นการประกาศให้ชาวตะวันตกรับรู้ว่าสยามก็มีอารยะ แต่หลังการเปลี่ยนแปลงการปกครอง คณะราษฎรได้เปลี่ยนวันชาติเป็น ยี่สิบสี่ มิถุนายน เมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสาม จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ประกาศยกเลิกวันชาติ ยี่สิบสี่ มิถุนายน ให้ถือเอาวันพระราชสมภพของพระมหากษัตริย์เป็นวันชาติแทน ซึ่งก็ตรงกับวันที่ ห้า ธันวาคม ประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีสมัยจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์มีข้อความดังนี้ ด้วยคณะรัฐมนตรีได้พิจารณาเห็นว่า ตามที่ได้กำหนดให้มีการเฉลิมฉลองวันชาติไทยในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนนั้น ได้ปรากฏในภายหลังว่า มีข้อที่ไม่เหมาะสมหลายประการ ในด้านประชาชนและหนังสือพิมพ์ก็ได้นำเสนอแนะให้พิจารณาในเรื่องนี้หลายครั้งหลายคราว คณะรัฐมนตรีจึงได้แต่งตั้งคณะกรรมการขึ้นพิจารณา โดยมีพลตรีพระเจ้าวรวงศ์เธอกรมหมื่นนราธิปพงศ์ประพันธ์ รองนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน คณะกรรมการนี้ได้พิจารณาแล้วเสนอความเห็นว่า ประเทศต่างๆได้เลือกถือวันใดวันหนึ่งที่มีความสำคัญเกี่ยวเนื่องกับชนในชาติต่างๆกัน โดยถือเอาวันประกาศเอกราช วันอิสรภาพ วันตั้งถิ่นฐาน วันสาธารณรัฐ วันสถาปนาพระราชวงศ์บ้าง ซึ่งไม่เหมือนกัน แต่ประเทศที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขของชาติโดยทั่วไปนั้น ให้ถือเอาวันพระราชสมภพของพระมหากษัตริย์เป็นวันเฉลิมฉลองของชาติ เช่น ประเทศอังกฤษ เนเธอร์แลนด์ เดนมาร์ก สวีเดน ญี่ปุ่น เป็นต้น แม้ประเทศไทยของเราเองก็ได้ถือเอาวันพระราชสมภพเป็นวันเฉลิมฉลองของชาติไทยมาแล้ว เพิ่งจะมากำหนดเอาวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน เป็นวันชาติเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งในระยะหลังนี้เอง คณะกรรมการจึงมีความเห็นว่า เพื่อให้เป็นไปตามขนบประเพณีของประเทศที่พระมหากษัตริย์เป็นประมุขและเป็นการสมัครสมานสามัคคีรวมจิตใจของบุคคลในชาติโดยทั่วกัน จึงสมควรจะถือเอาวันพระราชสมภพของพระมหากษัตริย์เป็นวันเฉลิมฉลองของชาติไทยต่อไป โดยยกเลิกวันชาติในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนเสีย และประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีอีกฉบับที่ออกตามมา ให้ถือวันพระราชสมภพเป็นวันเฉลิมฉลองของชาติไทย คือวันพระบรมราชสมภพของพระมหากษัตริย์ไทยรัชกาลที่เก้า คือวันที่ห้าธันวาคมของทุกปี ณ พศนี้ พรรคก้าวไกล คณะก้าวหน้า ประกาศชัดเจนต่อสาธารณะ แม้จะยังไม่เป็นนโยบายพรรค แต่เหมือนคำสัญญาว่าจะเปลี่ยนวันชาติกลับไปเป็นวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนอีกครั้ง รังสิมันต์โรมเสวนารำลึก สองสี่เจ็ดห้า กลับมีประเด็นลึกลงไปยิ่งกว่าวันชาติ ข้อเสนอของเราที่จะเป็นก้าวแรกของการทลายการรัฐประหาร คือการปฏิรูปกองทัพ เพื่อให้มั่นใจว่าจะไม่มีกลุ่มก้อนบางกลุ่มที่จะใช้สถาบันกองทัพไปยึดอำนาจจากประชาชน แล้วแสวงหาผลประโยชน์ส่วนตัวเถลิงอำนาจ แล้วอ้างว่าเป็นรัฐาธิปัตย์อีกต่อไป หลังจากนั้นกระบวนการการมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่เป็นฉบับของประชาชน พรรคก้าวไกลก็ยืนยันกับพี่น้องว่าเรามีแนวความคิดว่าจะทำให้มั่นใจว่าจะไม่มีสถาบันทางการเมืองใดๆอีกต่อไป ที่จะไปรับรองการรัฐประหารอีกแล้ว สามโจทย์นี้หากเราทำสำเร็จเราจะเฉลิมฉลองวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนอย่างเต็มภาคภูมิ และนั่นคือวันชาติอย่างแท้จริง เป็นไงครับฟังจบแล้ว นี่อาจเป็นหนึ่งในเหตุผลที่พรรคก้าวไกลเสนอแก้ม หนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งในประเด็นที่พรรคก้าวไกล คณะก้าวหน้าและมวลชน เชื่อมาตลอดคือ การรับรองคณะรัฐประหารทำให้ไม่สามารถแก้ปัญหารัฐประหารได้ แล้วใครเป็นคนรับรอง มีการสร้างวาทกรรม การเซ็นรับรองรัฐประหาร พุ่งเป้าไปที่พระมหากษัตริย์ ทั้งที่จริง การรัฐประหารแต่ละครั้ง หัวหน้าคณะรัฐประหารจะมีฐานะเป็นรัฐาธิปัตย์ การลงพระปรมาภิไธยของพระมหากษัตริย์ เป็นการลงนามตามหน้าที่ในรัฐธรรมนูญ จึงไม่เคยมีการเซ็นรับรองรัฐประหารเลยแต่อย่างใด ฉะนั้นการที่รังสิมันต์โรม ซึ่งคิดว่าตัวเองกำลังมีอำนาจบอกว่า จะไม่มีสถาบันทางการเมืองใดๆอีกต่อไป ที่จะไปรับรองการรัฐประหาร จะแปลความเป็นอย่างอื่นได้อย่างไร นี่ควรเป็นหนึ่งในปัจจัยหลักที่สวจะนำไปใช้ประกอบการตัดสินใจว่าควรเลือกใครเป็นนายกรัฐมนตรี เพราะการเลือกพิธาจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงประเทศไทย ให้กลายเป็นประเทศที่เราไม่เคยรู้จักจริงๆ Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ
สถานที่อันสวยงามโอ่โถงตระการตาแห่งนี้ จะเรียกว่าคฤหาสน์หรือบ้านหรืออะไรก็ตาม แต่เป็นสถานที่ที่เจ้าของได้ทนุถนอมดูแลเป็นอย่างดีมาโดยตลอด จนถึงเวลาที่เหมาะสม เจ้าของจึงอยากมอบสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตแห่งนี้ ให้กับผู้สนใจได้เป็นเจ้าของในที่ดิน สี่ร้อยสี่สิบหก ตารางวา พื้นที่ หนึ่งพันสี่ร้อย ตารางเมตร ตั้งอยู่ที่บ้านบางใหญ่ นนทบุรี สนใจติดต่อคุณอภิชัย จุมพลเสถียร โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า สี่ ห้า